เทคมาร์ทขอนำเสนอ Ready DAF Pump skid ชุดอุปกรณ์ปั๊มชนิดพิเศษพร้อมใช้งาน ที่สามารถสร้าง microbubble จากการดูดและอัดอากาศที่ความดันสูงได้เองในขั้นตอนเดียว เหมาะสำหรับเพิ่มประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสีย DAF ให้สูงขึ้น มีข้อดีกว่าระบบแบบเดิมดังนี้ 1. สามารถผลิต microbubble ได้ละเอียดและมีจำนวนมากกว่า 2. ใช้พลังงานน้อยกว่า 3. ใช้พื้นที่ติดตั้งน้อยกว่า 4. มีราคาประหยัดและค่าบำรุงรักษาน้อยกว่า 5. ติดตั้งและทดสอบระบบง่ายกว่า จากข้อดีดังกล่าวทำให้ Ready DAF Pump skid เป็นทางเลือกที่คุ้มค่า ระบบ DAF ใหม่ที่ใช้ DAF ปั๊มจะผลิต microbubble ที่มากกว่า ไม่มีฟองอากาศขนาดใหญ่มาลดทอนประสิทธิภาพการทำงาน และไม่ขึ้นกับค่า Retention Time ทำให้ได้ประสิทธิภาพระหว่าง 85-95% แต่สำหรับระบบเดิมจะผลิตฟองอากาศขนาดใหญ่กว่า ทำให้ประสิทธิภาพในการเกิด microbubble เหลือประมาณ 60% เท่านั้น ทั้งนี้ระบบเดิมจะมีประสิทธิภาพที่ผันตามค่า Retention Time ส่งผลให้ต้องใช้ Air compressor และถังอากาศขนาดใหญ่ ทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณและค่าพลังงานไฟฟ้า ระบบ DAF แบบเดิมจำเป็นต้องใช้ Air compressor และถังอัดอากาศทำงานร่วมกันกับปั๊มน้ำที่แรงดันสูง เพื่อผลิต microbubble ทำให้ต้องใช้เงินลงทุนและค่าดำเนินการสูง เมื่อเทียบกับระบบ Ready DAF Pump skid ที่ทำครบจบในขั้นตอนเดียว ใช้พลังงานลดลงประมาณ 25% ใช้พื้นที่ติดตั้งลดลงประมาณ 15% ให้ประสิทธิภาพของ microbubble เพิ่มขึ้นประมาณ 20% ใช้เงินลงทุนลดลงประมาณ 12% สนใจข้อมูลเพิ่มเติมกรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 089-131-9555 หรืออีเมล techmart@wanzer.co.th